พี่ตีอาชีพต่อติ๊กต่อแล้วชาติ๊กต่อแล้ว
เอาแล้ว
ไอ้เหี้ยจิมเบมาพอดีเลยสัตว์
อย่ากลัวที่จะทำสงคราม
แจ็คกูต่อยมึงบาดเพื่อน
จะห่วงเล่นปืนเยอะมันน่าจะแดกยากันเทเซอร์หมด
ใช่
45 คน
ลุงเป็นเกียรติมากที่ได้รบกันอีกครั้ง
เออ
ไหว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 
แล้วมันเอาสงครามเวทมนต์มาเล่นกับเราได้แป๊บนึง
โชคดีเว้ย
เฮ้ยอย่าเกาะกลุ่มเยอะสงครามเวทมนต์อย่า
กินยาดิกินยาดิกินยาดิกินกินกิน
ไอเป็ดรอตันเป็ด
ชุบชุบชุบอย่าแครี่
ไปว้า
เปิดมา
แพ้กันไว้แพ้กันไว้อย่าแยกดิมึงแยกกันแล้วแพ้ขวาแพ้ขวา
แพ้กันแพ้กันก่อน
แพ้กันแพ้กันอย่าแยกอย่าแยกเพื่อนโดนข้างหน้าหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอาซ้ายเอาซ้ายเอาซ้าย
สายสายเยอะสายเยอะ
ขวาหลุดเอาดิขวาหลุดเอามัน
แพ้ขวาไว้แพ้ขวาไว้ทุบเพื่อน
เอาดิคนเดียวอ่ะ
ตายเด้งด้วย
อย่าลุกอย่าลุกกูพี่ก่อน ลองใส่ไปลองใส่ไประวัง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 พี่ระวัง
ให้ใครตายเด้งเลยนะเว้ย
ไอ้ตายปะเนี่ย
ตรงกูตรงกู
ตายป้าตายป้า
ข้างหลังข้างหลัง
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เดินเพียบเดินเพียบเดินเพียบระวัง
นิ่งนิ่ง
ไม่
ตายไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยครบหน่อยครบหน่อย ครบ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 
ขาวชุบขาวชุบขาวชุบชุบ
เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ชุบแล้ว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 
เดี๋ยวเล่ดีใจ
ชุบหน่อยคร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 บหน่อย
ตาย ตาย
ตายกูตายไอ้เหี้ยกูยืนชัวร์กูว่าแล้วภาพไม่ตก
ลุงตายลุงตาย
ไม่ได้เล่นเลยเหี้ยกูได้ชุบแต่เพื่อนไอ้เหี้ย น่าจะเล่นไหวเหี้ยไม่น่าชุบเลย
เด้งศพด้วยเด้งศพด้วยเด้ง เด้งศพเด้งศพเด้งศพ
ไอ้เนื้อเอาหน่อยดิเนื้อ
ครบไว้ครบไว้ครบไว้จุก
เนื้อสวย
ครบไว้ก่อน
สวยเนื้อ
จุกปากหลามจุกจุก
ฆ่าให้หมดเลย
สวย
เทนเล่นเทนเล่น
ครบด้วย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 
เขาชุบเขาชุบอยู่บนเขาชุบอยู่บน
หลังเข้านะหลังเข้านะพี่จี
ผมหน่อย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 คนนึง
หน้ามึงอะไอ้
มันชุบอยู่ตรงนี้ตรงอิน
ผมหน่อยผมหน่อย
อยู่มันชุบอยู่มันชุบอยู่
ร้อยแตก
สวย
สวยเกิด
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนดูด้วย
อุ้มหน่อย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 ไอ้เหี้ยกูติดโป้ง
เฮ้ยเดี๋ยว
ปล่อยทีละคนทีละคน
กูติดโป้งไอ้เหี้ย
อุ้ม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 
อุ้มก่อนอุ้มก่อนอุ้มก่อนกูติดโป้ง
ผมให้ผมให้
หน่อยครับติดบัตรครับ
โอเคครับขอบคุณครับใจดีจุง
Stop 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 หยุดครับหยุดหยุด
มาตลอมาตลอมา
ย้ำตัวหนึ่งมาดิขอย้ำตัวหนึ่ง
หยุดหยุดหยุด ที่หยุดยึดอาวุธแล้วนะครับ หรอ ใครตีอยู่ยึดอาวุธแล้วนะ ใครตีอยู่ยึดแล้วนะครับ
อร่อยปะน่ะ
อันนี้ผมเองอันนี้เพื่อนผมครบหน่อยครบตบเนี่ยตำรวจมันวิ่งอยู่เนี่ย มันวิ่งอยู่เนี่ยตำรวจ
เอ้าไอ้แจ็คศพอีก
ต้องหายไปไหนวะ ศพอยู่นู่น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 เห็นปะ
ไปแล้วครับปล่อยแล้วครับ
วางศพมาวางศพมา
เนี่ยศพตำรวจจับมาดิจับมาดิ จับมัน สวย เชี่ยงงไอ้เหี้ย หมอศพไปหมอศพไปเอาเดี๋ยวผมไปใส่ที่รถ
ลุงคนนั้นศพเพื่อนใช่ไหมครับ
ใช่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 ใส่ที่รถไปใส่ที่รถรถอยู่ไหน รถหมออยู่นู่นนะ หมอเอาศพไปใส่ที่รถหน่อย
โอ้เราไปเอาผู้สลบมาไป
หมอเอาขึ้นทางรถ
ยากยากยากไอ้สัตว์ยากยากจะแดกพวกกูยากไอ้เหี้ย ยากยากยากไอ้สัตว์
ชุบแล้ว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 เมลอน
โทษทีพี่ผมขอโทษผมเห็นเป็นอยู่คนละฝั่ง
เชี่ยมันงงชุดอะไอ้สัตว์
ผมชุบลุงครับผม
งงอะไอ้เหี้ย
ผมชุบลุงผมชุบลุงผมชุบลุงทอมลุงทอมครับลุงทอม
พี่มาดีมีคนชุบยัง
ไม่มีชุบพี่มาดี
ชุบเดี๋ยวชุบให้
งงอะ
ทำไมชุบไม่ได้วะเพื่อน ว่าเด้งใหม่เนี่ย ชุบไม่ได้พี่จริงจัง
เอ็งยกเลิกไปแล้วน้องเอ็งยกเลิกไปแล้วเอ็งบักแล้ว
ลุงปะมีลุงปะมีลุงปะ
กูเองกูงงเพื่อนไหน
ลุงมีซอฟปะมีชุบปะมีชุบปะลุงมีชุบปะมีตายหมดเลย
เลขสี่
ไม่มีนะครับหมดแล้วครับ
พี่แจ็คชุบแล้วนะพี่
ชุบหมดเลยอ่ะชุบไม่เหลือเลยอ่ะ
ใช่กูชุบแล้วกูไม่มีคนครบไง
เมื่อกี้ไปชุบฝั่งนู้นมา
พวกมึงเล่นแยกกันไกลเกินอ่ะไอ้เหี้ย
คนครบมันแยกไม่ออกเลยลุงมันอบมันซ้ายแบบหมดเลยอ่ะโอ้ยแล้วเพื่อนเราก็ไม่เดินวนกับเขาเฉย
ไอ้เหี้ยมันเล่นยังไงมันถึงจะอบเราได้วะไอ้สัตว์
เออมันอบเราอ่ะไม่ซ้ายก็ขวาไอ้แบบ
ไปช่วยเพื่อนทันไปช่วยเพื่อนทันกว่ามันจะถึงบ้านไปช่วยเพื่อน
ไป
ทัน ไอ้ผักมีกล่องปะมีกล่องปะขอกล่องซ่อมหน่อยดิ
มีครับมี
เอามาหน่อยเอามาหน่อยเลขสี่เลขสี่เร็วๆกล่องเอามาเลขสี่
เลขสี่
ไปซ่อนนี่